เป็ดกีต้าร์เจ้าแรกในประเทศไทย เป็ดปักกิ่ง อัจฉริยะไร้มันกรอบเป็นชั่วโมง
เราพามาร้านชื่อร่ำรวยโภชนาแอนแอนเป็นร้านที่มีชื่อเสียงเรื่องของเป็ดกีตาร์เขาบอกว่าเป็นเป็ดกีตาร์เจ้าแรกของประเทศไทย ผมหักให้ดูเลยนะ
<laughs>
ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหมฮะ โอ้โห กัดให้ดูแรง มันกรอบจริงกรอบจัง ร้านเฮียเป็ดปักกิ่งเนี่ยขึ้นชื่อที่สุด
ดังมากเป็ดปักกิ่งตอนนี้คือมันไม่มีมัน ผมเอาไปตากจนมันออกหมดเลย ยิ่งเย็นยิ่งกรอบม้วนกินได้เลย ทานแล้วไม่เลี่ยนไม่ได้โกหกกรอบแน่นอน
ขอบคุณครับ คือคือมันกรอบถึงขนาดพับแล้วแตกนะ อย่างนี้ดีกว่า
อ่า กรอบแน่นอน ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนไม่ต้องกลัวไม่มีมัน
มีเรื่อง ไม่มันด้วย
ไม่มีมัน
อืม
และกรอบแน่นอน
ชุดนี้เนี่ยจะเลือกเป็ดปักกิ่งหรือเป็ดกีตาร์ก็ได้แล้วที่เหลือก็ได้ได้อย่างนี้หมด
เลือกได้เลยเลือกได้เลย ได้หมดเลย
ราคาเท่าไหร่ครับเฮีย
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเองนะครับ
สอง สองที่อุดมสุขซอยห้าสิบหกทับหนึ่งแล้วก็พระรามสามติดกับโลตัสพระรามสามซอยนาราธิวาสราชนครินทร์ซอยยี่สิบหกใกล้ที่ไหนมาที่นั่นครับ
ครับผม